เทปนี้ผมอยากจะมาแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าดีและเป็นประโยชน์กับคริสเตียนทั้งเก่าและใหม่มากนะครับ คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับก็หนังสือนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการ สารภาพพระวจนะของพระเจ้าในภาคปฏิบัตินะครับแล้วก็ทำไมเขาถึงใช้คำว่าศิลาแห่งความศิลาความเชื่อนะครับเพราะว่า พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นรากฐานของความเชื่อของคริสเตียนนะครับแล้วก็แต่ส่วนใหญ่คริสเตียนทั่วไปเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ concept ของการสารภาพถ้อยคำของพระเจ้านะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเหมาะมากที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของคริสเตียน ทั้งเก่าและใหม่นะครับในการที่จะเข้าถึงพระพรของพระเจ้านะครับ และวิธีการเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาเขียนได้ค่อนข้างที่จะอ่านเข้าใจง่ายและดีมากๆนะครับเลยคิดว่าอยากจะเอามารีวิวนะครับเล่มนี้เป็นเล่มที่ผลิตโดยคริสตจักรทูตของพระคริสต์นะครับผมได้มาจากคริสตจักรทูตของพระคริสต์ก็น่าจะ สองสาม ปีแล้วมั้งแล้วก็ ผมคิดว่าเนื้อหาเขาดีมากนะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่มีความหนาไม่เยอะสามารถอ่านจบได้ในเวลาที่ไม่นานนะครับซึ่ง concept เล่มนี้เนี่ยนอกจากที่จะ สอนเรื่องการภาวนาถ้อยคำของพระเจ้าแล้วเนี่ยเขาจะแนะนำหรือว่าพยายามนำเราออกจากพันธสัญญาเก่านะครับเพราะว่า ตรงนี้จะเห็นว่าเขาเขียนเกริ่นคำนำ ว่า คุณยังใช้ชีวิตแบบบัญญัติเดิมหรือไม่จงจงทำห้ามทำควรทำไม่ควรทำอะไรเงี้ย คือคริสเตียนที่เขาไปไกลเรื่องพระคุณแล้วเนี่ยเขาจะ มี criteria หรือว่ามีตัวกรองนะครับว่าคำสอนแบบใดนะครับที่ยังทำให้เราวนเวียนในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ทำให้คริสเตียนไม่ได้รับพระพรอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ ก็เป็นหนังสือที่อ่านเข้าใจง่ายและค่อนข้างดีมากนะครับเล่มที่ผมซื้อตอนนั้นเขาขายในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับความหนานี่ก็ถือว่าไม่ค่อยหนาอะไรมากมายนักนะครับก็หนาประมาณร้อยกว่าหน้านะครับร้อย เอ่อรู้สึกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสองหน้านะครับซึ่งใช้เวลาไม่นานแล้วก็ลักษณะการเขียนจะเห็นว่าเขาเขียน เป็นหน้าที่แบบไม่ได้ตัวอักษรติดกันเป็นพืชๆนะฮะทำให้วิธีการอ่านเนี่ยจะค่อนข้างไม่เหนื่อยนะครับและสิ่งที่ผมชอบมากก็คือการที่เขาเนี่ยรวบรวมพระวจนะของพระเจ้าที่เน้นในพันธสัญญาใหม่ค่อนข้างที่จะ รวบรวมมาค่อนข้างที่จะครบถ้วนอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง แล้วก็ลักษณะการเขียนเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเนื่องจากว่าคนที่เขายังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการสารภาพพระวจนะของพระเจ้าเป็นคำอธิษฐานนะครับ เขาเขาก็แบ่งเป็นบทย่อยๆทั้งหมดสิบสองบทของเล่มนี้นะครับแล้วก็ ทุกๆการจบของบทเนี่ย ก็จะมีการสารภาพความเชื่อนะครับแล้วจะเห็นว่าบทที่หนึ่งเนี่ยเขาจะจบที่ประมาณสามหัวข้อนะครับ นี่คือบทที่หนึ่งนะฮะแล้วก็พอบทที่สองนะครับ ก็จะมีเนื้อหาคร่าวๆแล้วก็ พอจบบทปุ๊บ ก็จะมีการสารภาพถ้อยคำพระเจ้าจากสามหัวข้อก็เป็นสี่หัวข้อ แล้วนี่คือบทที่สามนะครับ บทที่สามเนี่ยคือทุกบทของการอ่านเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆแบบฝึกหัดก็คือการให้เราสารภาพพระคำของพระเจ้าออกมาในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่ามันเหมือนเป็น step by step ของการฝึกฝนในการพูดถ้อยคำพระเจ้าที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะว่าคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการสารภาพพระวจนะของเจ้าหรือใช้ถ้อยคำพระเจ้าในคำอธิษฐานเนี่ยบางทีเนี่ยพอเราได้ชุดใหญ่ไปเรามักจะทำได้ไม่ค่อยครบ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาใช้ลักษณะของการ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ คือจบบทหนึ่ง ก็สารภาพถ้อยคำทีหนึ่งหรือถ้าจะให้ดีนะครับ ผมคิดว่าเป็นหนังสือที่เอามาคล้ายๆกับ ใคร่ครวญหรือเฝ้าเดี่ยวก็ได้นะครับสำหรับคริสเตียนเก่าและคริสเตียนใหม่นะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมพอเขาเริ่มบทเขาก็จะเริ่มด้วยคำอธิษฐาน อ๋อไม่เชิง อันนี้พูดถึงหัวข้อเป็นใครคำอธิษฐานแล้วก็ อ่านี่คือบทที่สี่นะครับ เนี่ย ค่อนข้างดีนะผมว่าคือมันเหมือนกับใครเป็นคริสเตียนมานานแล้วเนี่ยก็ถือว่า อ่านเพื่อที่จะทบทวนความรู้และความเข้าใจนะครับ ตรงนี้เขาจะสอนเรื่องการอธิษฐานด้วย แล้วก็เขาจะมีข้อพระคัมภีร์ที่ เป็นข้อ เหมือนกับ ควบให้เรารู้ว่าพระคำของพระเจ้าที่เกี่ยวกับการสารภาพหรือการพูดหรืออธิษฐานเนี่ยมีข้อไหนบ้างนะครับ นี่คือจบบทที่ จบบทที่สี่เนี่ยก็จะมีการสารภาพถ้อยคำของพระเจ้า สี่หัวข้อเหมือนเดิมนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ อันนี้หัวข้อที่สี่เนี่ยจะจบที่ข้อที่เจ็ดแต่ว่าพอบทเนี้ย หัวข้อที่สี่ก็จะจบ จบเริ่มเริ่มมี เนื้อหาที่ข้อในห้างมากขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจากตรงนี้ พอบทที่ห้านะฮะ ก็จะคือทุกบทของการจบของของบทเนี่ยก็จะ มีการสารภาพถ้อยคำพระเจ้าที่เป็นความเชื่อนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นหัวข้อที่หกแล้ว แต่เราจะเห็นว่า ตรงนี้สี่แล้วก็ ตรงนี้ จบครั้งที่สี่ สองอันซ้ำกัน แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือว่าจะเห็นว่าตรงนี้จบสามหัวข้อ แต่ตรงนี้จบ หัวข้อที่สี่ขึ้นมานะครับ คือเหมือนกับว่า ผมคิดว่าวิธีการเขียนสิ่งของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ เพราะว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้แบบหนักในการพูดถ้อยคำพระเจ้าในทีเดียวนะครับ เพราะผมเคยมีโอกาสแชร์เรื่องการสารภาพพระวจนะของพระเจ้าให้กับ คริสเตียนเก่าๆนะครับ แล้วเขาจะค่อนข้าง ไม่ค่อยคุ้นนะครับ และการไปฝึกฝนของเขาเนี่ยก็เลยทำได้ไม่เป็นเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพอไปรวดเดียวเนี่ยมันจะรู้สึกเหนื่อยมากนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยภาวนาพระวจนะของพระเจ้ามาก่อนนะครับ ก็พอไปเรื่อยๆเนี่ย คือผมว่าเล่มนี้ ดีมากตรงที่ว่า ทั้งคริสเตียนเก่าและคริสเตียนใหม่เนี่ยเวลาอ่านเนี่ยจะเป็นการใคร่ครวญและการทบทวนพื้นฐานความเชื่อนะครับหนังสือจึงพูดถึงว่าชื่อว่าศิลาแห่งความศิลาความเชื่อนะทำไมถึงศิลาความเชื่อเพราะว่าพอเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ได้รีมายหรือว่าทบทวนหลักข้อเชื่อในการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ประสบชัยชนะนะครับและผมชอบตรงที่ว่าการเขียนเป็นภาษาที่อ่านรื่นและเข้าใจง่ายนะครับเพราะว่าเป็นหนังสือที่ เพิ่งพิมพ์ในปี สองพันสิบหก นะครับเพราะฉะนั้นสำนวนภาษาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ เข้าใจง่ายกว่าหนังสือที่เป็นแนวนี้ที่อาจารย์ท่าน ท่านอื่นที่เคยเขียนซึ่งเป็นอาจารย์ ที่แบบว่าเป็นยุคก่อนนะครับ ผมเคยไปอ่านหนังสือแนวนี้เหมือนกันจาก คนที่เขียนแนวนี้แต่ว่าเป็นคนยุคก่อนเนี่ยเวลาอ่านจะรู้สึกว่าไม่ค่อยรื่นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะสำนวนการเขียนเป็นรูปแบบของสมัยก่อนนะครับแต่ว่าอันเนี้ย จะค่อนข้างอ่านง่ายนะฮะแล้วก็ผู้เขียนเนี่ย คืออาจารย์ซุนเอโชยนะครับแล้วก็ผู้แปลคืออาจารย์สรรเสริญคิมนะครับ ก็ เป็นหนังสือที่ผมแนะนำนะครับสำหรับ คนที่กำลังจะฝึกฝนเพื่อที่จะภาวนาหรือสารภาพพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ อตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดทุกหน้าเนาะผมจะมาหน้าสุดท้ายเลยนะครับก็คือ บทที่สิบสองนะครับก็คือเป็นบทสุดท้ายของเล่มละ คือ อย่างอันนี้คือบทที่ บทที่สิบเอ็ดนะครับก็ ก็จะ มีการสารภาพพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดหัวเรื่องนะครับคือเมื่อบทเพิ่มขึ้นมาการสารภาพถ้อยคำของพระเจ้าก็จะเพิ่มขึ้นมาตามลำดับขั้นตอนนะครับ ตรงนี้ บทที่สิบสองเนี่ยจะพบว่าบทที่สิบสองเนี่ย มีการสารภาพพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย ทั้งหมด สิบสองหัวข้อนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะสุดนะครับ ก็ถ้านับเป็นหน้ากระดาษก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็คือตรงนี้เป็นเหมือนกับไม่ครบหน้าก็จะประมาณ ประมาณห้าหน้านะครับผมคิดว่าถ้าสารภาพถ้อยคำพระเจ้า ประมาณห้าหน้าเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณราวๆสิบนาที คิดว่าน่าจะราวๆนั้นนะครับ ก็ถือว่า แนะนำของดีนะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยลองติดต่อไปที่เพจคริสตจักรทูตของพระคริสต์ดูนะครับเขาจะผลิตสื่อแนวนี้ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็คริสตจักรที่เนี่ยแนวแนวการแบ่งปันน่ะ ถือว่าเดินเข้ามาในพื้นที่ของพระคุณ Grace เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเขามีความเข้าใจเรื่อง ชีวิตคริสเตียนที่ เกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วที่กางเขนให้กับพวกเราที่เป็นคริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้านะครับก็หวังว่าการแนะนำหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสารภาพพระคำของพระเจ้านะครับจากบท นี้นะครับซึ่งเป็นบทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เป็น ถ้อยคำพระเจ้าที่เขาค่อยๆเรียงลำดับของความ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการที่เราจะสารภาพพระคำของพระเจ้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสารภาพพระคำของพระเจ้ากันนะครับผมจะใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งว่า ลูกนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยหนังสือเขาจะใช้คำว่าข้าพเจ้าบางครั้งเขาใช้ข้าพระองค์นะครับแล้วก็ การสารภาพถ้อยคำของผมจะดัดแปลง คำพูดเล็กๆน้อยๆให้ดูรู้สึกว่าเรารู้สึกใกล้ชิดกับพระเจ้า มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแปลงคำพูดบางอย่างให้ มันดูนุ่มนวลขึ้นแล้วก็ดูรู้สึกเราใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสารภาพถ้อยคำพระเจ้านะครับก่อนที่จบเทปนี้ทั้งหมดนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ นี่คือการสารภาพแห่งความเชื่อ ลูกขอสารภาพความเป็นไทและอำนาจที่พระเจ้าทรงประทานให้ในข่าวประเสริฐ ลูกเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วในพระเยซูคริสต์ลูกมีชีวิตนิรันดร์คือชีวิตของพระเจ้าโซเอเพราะฉะนั้นลูกดำเนินชีวิตตามชีวิตใหม่ลูกเป็นบุตรของพระเจ้าและมีสิทธิอำนาจของลูกและหรือบุตรของพระเจ้าชีวิตของลูกจะเจริญยิ่งขึ้นทุกวันเพราะลูกจะสารภาพและรับสิ่งที่พระเจ้าให้กับลูกทุกอย่างโดยทางพระคำของพระเจ้าลูกจะรับพระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมเมื่อพิจารณาดูพระคำแห่งเสรีภาพอันดีเลิศและคิดตามพูดตามและทำตามด้วยความเชื่อ หนึ่ง ชีวิตนิรันดร์เป็นของลูก สอง ความชอบธรรมเป็นของลูก สาม การอภัยบาปเป็นของลูก สี่ การพ้นบาปเป็นของลูก ห้า การรักษาโรคเป็นของลูก หก สันติสุขเป็นของลูก สันติสุขคือการเป็นเดียวกับพระเจ้าเป็นของลูก เจ็ด ความเจริญรุ่งเรืองเป็นของลูก แปด ลูกเป็นคนที่อยู่ฝ่ายแผ่นดินของพระเจ้าที่ชื่อว่าซีโยนนะครับก็ผมเปลี่ยนคำว่าความเจริญเป็นความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็คือศัพท์มันก็จะปรับนิดๆหน่อยๆนะครับให้ดูแบบ work ขึ้นนะครับโอเค ลูกจะ ลูกจะละทิ้งสิ่งที่สอดแทรกสำหรับการยอมรับความจริงลูกจะรับพระคำของพระเจ้าไม่ใช่ทางความคิดแบบพระบัญญัติเดิมหรือพันธสัญญาเก่าแต่โดยทางพระคุณพระเจ้าเท่านั้นในพระนามของพระเยซูคริสต์ความคิดแบบพระบัญญัติหรือธรรมบัญญัติของโมเสสในใจของลูกจงออกไปจากลูกเดี๋ยวนี้ลูกจะอ่านและเข้าใจพระคำของพระเจ้าโดยตาของข่าวประเสริฐซึ่งเป็นเรื่องของพระคุณไม่ใช่อ่านพระคำโดยความคิดแบบศีลธรรมที่เป็นตามธรรมบัญญัติของพันธสัญญาเก่าเมื่อลูกอ่านพระคำพระเจ้าลูกไม่ใช้ความคิดแบบทฤษฎีและความรู้ฝ่ายโลกนี้ซึ่งคือความคิดแบบระบบพันธสัญญาเก่า ลูกปฏิเสธความคิดแบบนั้นไม่ให้อยู่เหนือพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าที่เป็นเรื่องของพระคุณยิ่งใหญ่ที่สุด ลูกให้คำอธิษฐานของเปาโลเป็นคำอธิษฐานประจำตัวและเป็นคำอธิษฐานสม่ำเสมอของลูก พระบิดาเจ้า พระองค์ได้ทรงโปรดให้ลูกมีวิญญาณแห่งสติปัญญาและความประจักษ์แจ้งในความรู้เรื่องของพระองค์หรือความรู้ถึงพระองค์ ขอให้ตาใจของลูกสว่างขึ้นเพื่อลูกจะได้รู้ว่าในการที่พระเจ้าทรงเรียกลูกมานั้น พระองค์ได้ประทานความหวังอะไรให้กับลูกและรู้ว่ามรดกของพระเจ้าสำหรับธรรมิกชนหรือวิสุทธิชนมีสง่าสีอันอุดมบริบูรณ์เพียงไร ขอให้ขอให้รู้ว่าฤทธานุภาพอันใหญ่ของพระเจ้ามีมากยิ่งเพียงไรสำหรับลูกทั้งหลายที่เชื่อตามการกระทำแห่งฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลูกอธิษฐานสารภาพพระคำพระเจ้าข้าวันนี้เมื่อฟังและอ่านสารภาพพระคำของพระเจ้าขอให้วิญญาณแห่งสติปัญญาและความประจักษ์แจ้งให้กับตัวลูกเพื่อลูกจะได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นขอทรงเปิดตาใจของลูกให้สว่างขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าความหวังแห่งการทรงเรียกและมรดกของวิสุทธิชนคือธรรมิกชนมีอะไรบ้างและให้ลูกรู้ถึงสิทธิอำนาจของผู้เชื่อว่ามีมากมายเพียงไรสัจจะลูกเชื่อว่าความจริงนั้นคือพระคำพระเจ้าทำให้ลูกเป็นไท เพราะฉะนั้นลูกคิดตามพูดตามทำตามพระคำของพระเจ้าพระคริสต์ลูกได้บังเกิดใหม่โดยทางการต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าบัดนี้ลูกประกาศว่าทุกเรื่องทุกกรณีและสถานการณ์ทุกอย่างนั้นเห็นด้วยกับพระคำของพระเจ้าและลูกจะครอบครองชีวิตแห่งชัยชนะและพระพรของพระเจ้าด้วยความเชื่อคริสเตียนเป็นผู้มีชีวิตนิรันดร์ลูกเป็นคริสเตียนที่มีชีวิตนิรันดร์ชีวิตโซเอนี้เป็นพระวิญญาณที่ให้ชีวิตเพราะฉะนั้นโรคภัยใดๆก็อยู่ในลูกไม่ได้เมื่อพบสถานการณ์ที่ไม่ต้องการลูกจะเปลี่ยนสถานการณ์นั้นโดยได้โดยการพูดด้วยความเชื่อลูกเป็นคริสเตียนที่ยิ่งใหญ่กว่าซาตานลูกมีความเชื่อของพระเจ้าลูกเป็นผู้ชอบธรรมความชอบธรรมเป็นธรรมชาติของลูกแล้วในพระเยซูคริสต์ดังนั้นลูกยืนอยู่ในที่ประทับของพระเจ้าได้เสมอโดยไม่มีการกล่าวโทษฟ้องผิดในความบาปที่ลูกเพิ่งไปกระทำมาหรือเพิ่งทำมาเมื่อวานหรือว่าในอดีตทั้งสิ้นลูกมีพระคุณที่ให้ลูกทำได้ดีทุกอย่างลูกกลายเป็นบุตรพระเจ้าอย่างลึกซึ้งแท้ๆอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นลูกก็ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เหมือนพระเยซูดำเนินชีวิตในโลกนี้ลูกเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าแล้วลูกเป็นรางวัลของความเที่ยงธรรมของพระเจ้าแล้วในพระเยซูคริสต์ลูกมีความเชื่อมั่นในคำอธิษฐานทุกวันนี้ลูกอธิษฐานสิ่งที่ต้องการตามพระสัญญาแล้วลูกเชื่อมั่นว่าได้แล้วพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อจึงทรงตอบสนองการอธิษฐานของลูกเสมอ ความเชื่อมั่นในการทรงนำของพระวิญญาณเพราะลูกเป็นลูกแกะของพระเจ้าเหตุฉะนั้นลูกจึงฟังเหตุฉะนั้นลูกฟังเสียงของพระเจ้าได้วันนี้ผู้ทรงอยู่ในลูกทรงนำลูกทุกเรื่องโดยการทรงนำของพระวิญญาณลูกดำเนินชีวิตอย่างบริบูรณ์เพราะลูกฝากทุกเรื่องให้แด่พระองค์ทำให้พระองค์ทรงนำชีวิตของลูกตลอดไปเป็นนิจ ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับหลักข้อเชื่อของคริสเตียนลูกเชื่อว่าอำนาจของพระเจ้าที่ครอบครองทั้งจักรวาลและการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์และการทำงานของพระวิญญาณอยู่ในเราทุกวันทุกเวลาลูกเชื่อว่าพระคำทุกข้อในพระคัมภีร์เป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงและเขียนโดยการดลใจจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นลูกตัดสินใจว่าลูกจะคิดตามพระคำของพระเจ้าที่เป็นความจริงและพูดตามพระคำของพระเจ้าและทำตามพระคำของพระเจ้าลูกรู้ว่ามารซาตานนั้นเป็นศัตรูที่ได้ถูกปลดอาวุธแล้วเพราะฉะนั้นลูก มีชัยชนะเสมอจากการโกหกและความเท็จของมารโดยพระคำของพระเจ้าที่เป็นพระคุณ <coughs> ลูกประกาศว่างานของมารที่มาเพื่อขโมยและทำลายสิ่งนั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ลูกเชื่อว่าคริสเตียนไม่มีเรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นเมื่อลูกเข้านมัสการพระเจ้าลูกเข้านมัสการด้วยสุดจิตสุดใจและในการพบปะผู้อื่นและในทุกกรณีลูกจะทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จและตั้งใจทำพระเจ้ารู้ทุกสิ่งทุกอย่างของลูกเพราะฉะนั้นลูกจะไม่หวั่นไหวจากการยอมรับและการเกลียดจากคนอื่นลูกได้รับการยอมรับจากพระเจ้าผู้ครอบครองจักรวาลแล้ว ขอบคุณพระองค์ลูกเป็นวิญญาณที่มีจิตใจและดำรงอยู่ในร่างกายลูกได้ให้วิญญาณครอบครองจิตใจของลูกโดยการสารภาพพระคำของพระเจ้าและร่างกายของลูกจะเชื่อฟังจิตใจใหม่ของลูกเพราะฉะนั้นลูกเป็นอาวุธแห่งความชอบธรรมเสมอ ลูกผู้เป็นคริสเตียนไม่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเท่านั้นลูกจะใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้าและมีประโยชน์ต่อผู้อื่นเพราะฉะนั้นลูกตั้งเป้าหมายชีวิตของลูกเพื่อประกาศข่าวประเสริฐข่าวดีของพระเจ้าลูกเป็นผู้รับใช้ที่มีความสุขมากมายพระลักษณะของพระเจ้าพระเจ้าทรงแสนดีและมารซาตานเป็นผู้ชั่วร้ายลูกเชื่อว่าพระเจ้าทรงแสนดีเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจที่ไม่จำกัดและทรงชอบธรรม พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อลูกจึงยึดพระคำแห่งพระสัญญานั้นพระองค์ทรงรักษาสัญญาเสมอลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นความรักและทรงให้ลูกมีเสรีภาพเสมอดังนั้นวันนี้ลูกจะดำเนินชีวิตตามพระคำด้วยความชื่นชมยินดีพระเจ้าพระองค์ทรงเหมือนเดิมทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตและไม่ทรงเห็นแก่หน้าผู้ใดเลยฉะนั้นในวันนี้ลูกจึงยึดพระคำแห่งพระสัญญาที่อยู่ในพระคัมภีร์ใหม่และยึดพระสัญญาที่ทรงมีต่อผู้ชอบในพระคัมภีร์เดิมยึดไว้ด้วยความเชื่อพระเจ้าจึงทรงทำตามพระสัญญานั้นในชีวิตของลูกเช่นกัน ของประทานฝ่ายวิญญาณเก้าอย่างวันนี้ลูกจะร้อนรนด้วยของประทานฝ่ายวิญญาณลูกเชื่อว่าในชีวิตของลูกและในกลุ่มเซลล์ของลูกและในคริสตจักรของลูกจะสำแดงของประทานแห่งพระวิญญาณเก้าอย่างโดยสมบูรณ์เช่นถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาถ้อยคำอันประกอบด้วยความรู้มีความเชื่อความสามารถรักษาคนป่วยได้ทำการอัศจรรย์ต่างๆพยากรณ์ได้รู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆพูดภาษาต่างๆแปลภาษาต่างๆแปลภาษานั้นๆได้เพื่อจะที่จะเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งและคริสตจักรที่เข้มแข็งความเชื่อวันนี้โดยความเชื่อลูกจะรับสิ่งดีทุกอย่างที่พระเจ้าประทานตามพระสัญญา เมื่อลูกฟังพระคำของพระเจ้าความเชื่อเกิดขึ้นและเมื่อลูกสารภาพตามความเชื่อสิ่งนั้นเป็นจริงในชีวิตลูกดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อลูกไม่ดำเนินชีวิตที่ลูกไม่ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่มองเห็นได้ความเชื่อของลูกเจริญขึ้นทุกวัน การเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณวันนี้ลูกรับพระคำพระเจ้าด้วยวิญญาณที่รับคำสอนได้ดีและใช้พระคำแห่งความชอบธรรมในในชีวิตด้วยความอดทนแล้วจะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆไปลูกไม่พอใจจนถึงวันที่ลูกจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์จึงพิจารณาดูกฎหมายแห่งเสรีภาพอันดีเลิศลูกจะเปลี่ยนจากพระสิริสู่พระสิริเพราะฉะนั้นลูกเป็นกิ่งไม้ที่เกิดผลตามฤดูกาล การทรงเรียกลูกดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้แต่ไม่ได้อยู่ฝ่ายโลกลูกเป็นคนที่อยู่ฝ่ายแผ่นดินสวรรค์ลูกจึงใช้ชีวิตเพื่อสำแดงความสว่างของพระเยซูคริสต์ให้กับผู้คนในโลกนี้คือให้แก่โลกนี้วันนี้ลูก วันนี้เมื่อลูกเชื่อฟังงานเล็กน้อยด้วยความซื่อสัตย์ลูกเชื่อว่าพระวิญญาณที่อยู่ในชีวิตของลูก ก็ทรงนำลูกมาถึงการทรงเรียกสูงสุดได้และลูกจะเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ได้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันอาเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับการสารภาพหัวข้อในเรื่องศิลาแห่งความเชื่อนะครับ คำพูดทั้งหมดนี้ก็ถ้าเพื่อนๆอ่านพระคัมภีร์หรือว่าคุ้นเคยกับไบเบิลนะครับเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเขาคัดมาจากข้อพระคัมภีร์ใน ส่วนใหญ่ก็จะเอามาจากพันธสัญญาใหม่นะครับนี่คือถ้อยคำของพระเจ้าที่เมื่อเราสารภาพเราจะรู้สึกได้ถึงพลังของการเจิมของพระเจ้ามากนะครับและเราจะเริ่มเห็นพระพรมากขึ้นนะครับในชีวิตประจำวันก็ขอจบนะครับการแบ่งปันในการสารภาพถ้อยคำเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่สนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะครับเป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ก็อาจจะต้องซื้อผ่านโซเชียล มีเดียนะครับผ่านช่องทางของ เพจ Facebook นะครับของคริสตจักรทูตของพระคริสต์นะครับเขาผลิตสื่อได้ค่อนข้างที่จะผมว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคริสเตียนมากมายนะครับที่ต้องการเติบโตขึ้นในพระคุณพระพรและชีวิตที่ครบบริบูรณ์ของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์นะครับผ่านการสารภาพถ้อยคำพระเจ้าและมีการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตประจำวันนะครับขอขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบสวัสดีครับ